ครับ
แอด
สวัสดี
สวัสดี
กา
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
เมื่อนี้ออกนอกสถาน
ครับผม บังเอิญ
บังเอิญเจอกัน
ครับผม
นะ
บังบ่
ตอนแรกว่าจะไปหาอันแอดกาอยู่บ้าน
บัง
ครับ
ก็เลยบังเอิญเอ้าขึ้นรถแอดกาแท้เอาสั่น
ครับ
ก็เล่นถามว่าฝันดีไปเนาะ
ความฝันแม่นบ่ครับ ผมก็ฝันต่องวด ต่องวดแล้วก็ล่าสุด ล่าสุดนี่ได้สามตัวครับ ได้สามตัวเป็น เอาต่องวดก่อนเนาะ
ฝันต่องวดมันบ่
ติดบ่
แม่น ต่องวดมันก็ ผมก็คิดว่ามันสิออกประจำวัน เลขต่องวด บ่ได้เอาสมุดมานำบ่ครับ
สมมุติ
ไอ้แม่นเพราะว่าผมบ่ได้เอาสมุดติดมานำ
เอามาอยู่ อ๋อเล่มเก่าที่อันอันบ่
แม่น <coughs> ต่องวดนี่ฝันเห็น ฝันเห็นช่าง ช่างที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ด เฮ็ดรั้วให้
ค่ะ
ครับ บัดนี้เพิ่นก็ ในความฝันน่ะเพิ่นมาตอนเช้า เพิ่นมาบอกว่าเลื่อนนัด เลื่อนนัดเลยเด้อ แบบพักงานน่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
พักงานบ่ ทางหน้านี่สิพักไว้เลยเพิ่นว่า ก็เลยว่า เอ้า พักก็พัก ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้ตกเย็นมาเพิ่นกลับคืนมา มาเฮ็ดงานให้
ค่ะ
ผมก็เลยได้คุยกัน เอ้า ตกลงสิ สิพักหรือว่าสิมาเฮ็ด เพราะว่าของบ่ได้สั่งมา เพิ่นก็เลยว่าสิเฮ็ดอยู่เพิ่นว่า สิเฮ็ดให้งามงามเลยหน้าบ้านเพิ่นว่า
มันบ่ได้เขียนไว้บ่ มันเขียนมันเขียนบ่
ค่ะ
ก็ผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะอยู่หน้าบ้านเลขว่า
อืม
อาจจะเป็นสี่ห้าครับ
บ้านเลขที่
แม่นครับบ้านเลขที่สี่
อยู่อยู่หน้าบ้าน
ครับ เพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานนำจนว่าสองเดือนแล้วบ่เคยฝันเห็นจักเที่ย ฮอดแต่ฝัน
มันก็ฝันเกี่ยวเพิ่น
เพิ่นแม่น ครับ แล้วเพิ่นก็
อันนี้บ้านเลขที่แอดการ์ตัวไหนก่อน
บ้านเลขที่สี่ห้าหกครับ
สี่ห้าหกเนาะเพราะว่าเราก็เคยถามหลายหลายเที่ยแล้วที่แอดการ์ฝันเกี่ยวกับบ้านเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าแอดการ์ว่าอยู่หน้าบ้าน
แม่นครับ เพราะว่าเพิ่นเน้นว่าเฮ็ดเฉพาะหน้าบ้านเลยครับ
หน้าบ้านก็เลยเอาสองหน้าสองคู่หน้า
เฮ็ดหน้าบ้านสิเฮ็ดให้งามงามเลย แม่นครับ เอาสองคูหน้า <chuckles> บัดนี้นี่ล่าสุดมื้อก่อนนี่
ค่ะ
ฝันว่าไป เป็นคล้ายคล้ายว่า เป็นสถานที่ที่ว่ากำลังจะสร้างพญานาค
ค่ะ
ครับ บัดนี้ก็ไป ก็ไปไหว้ไปหยังนี่ล่ะ ไปคล้ายคล้ายว่าไป เห็นว่ามันเป็นแค่เมืองเก่า ก็เลยไป ไปขอพรเพิ่น
อืม
ว่าจะไปจุดธูป ธูปที่เราจุดขอพรน่ะ
ค่ะ
ไปจับบัดใดก็ไป ไปจับถูกแต่ธูปเสี่ยงทาย ก็เลยว่าผมบ่เอาอันนี้ผมสิเอาไอ้
เนาะอยู่ในบอร์ด
ธูปมาจุดขอพร ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ก็เลยมือก็ไปจับเอาอีก จับขึ้นมาก็เป็นธูปเสี่ยงทาย ก็เลย เลยพลิกมาเบิ่ง มันเป็นศูนย์สองห้า เอ้า
อืม
เลขอิหยังบ่จุดก็ออก ก็เลยว่าจั่งซี้อะ บ่เอาดอกเลยว่าจั่งซี้ วางไว้ สิไปจับธูปก็จับอันเก่าขึ้นมาเบิ่งอีก เอ้า
ค่ะ
มันอยู่ในอันนั้น
ตกลงสิ สิให้อันนี้บ่เลยว่าจั่งซี้อะ
อยู่ในบอร์ดอันนั้นเฮาบ่
ผมก็เลยมาจุด จุดอธิษฐานคือเราจุดธูปไหว้พระสามดอกเก้าดอกนั่นล่ะ
ค่ะ
จุดปักไว้ แต่บ่ทันเห็นตัวเลขดอก เห็นแต่ช่วงที่ว่าจับขึ้นมาที่ว่าเห็น เห็นก่อน
เห็นเห็นแต่ตัวเลขก่อนที่จะจุด
บ่มีว่ามันเขียนใส่เล่มนี้ให้บ่ได้เขียน
แม่นครับ
พอแอดกาไปจุดเห็นบ่เห็นตัวเลข
ใส่
แม่น แต่ว่าในความฝันน่ะ เอ้า เลขอิหยังบ่จุดก็ออกมาแล้ว ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ก็เลย ลองรายวันเบิ่งมันบ่ออก ผมก็เลยว่าสิเอาไปรัฐบาล
อืม
ครับ เพราะว่ามื้อวาน มันฝันก็ มันก็แปลกอยู่ มันเห็นเห็นเลข
เราก็เห็นชัดเลย
แม่น เห็นชัดเลยครับ ศูนย์สองห้า
เพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นจับยัดใส่มือให้ยัดใส่มือให้หลายรอบพร้อม
แม่นครับ ครับ ประมาณสองสามรอบ เพราะว่าตั้งใจว่าสิไปเอาธูป
ธูปจุดธรรมดาเฮานี่จุธูปธูปอันที่เฮาจุดไหว้พระนี่เนาะ
เออแม่นครับ แม่นครับ แต่เวลามันไปจับเอา ยกขึ้นมาพั้นเป็นธูปเสี่ยงทาย
เป็นธูปตัวเลขนะ
รอบ แม่นครับ รอบแรกก็วางไว้ รอบสองก็จับขึ้นมา
ค่ะ
อ้า ข้องใจก็เลยหมุนเบิ่ง เห็นเลข
พลิกด้านมามันเป็นตัวเลขสามตัวเลย
แม่น เป็นเลขครับ ก็เลยเว้ากับเพิ่น เอ้า เลขอิหยังบ่จุดก็ออกตั่วนี้ เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยวางอีกก็จับ จับมันก็ติดมือขึ้นมาอีก
กับได้ตัวเลขตัวนั่นล่ะอันนั่นล่ะ
แม่นครับ ได้แต่ธูปสี่เหลี่ยมเรา รูปธูปไอ้เลขเรา
แต่ว่าตอนพ่อไอ้กาไปจุดแล้วเพิ่นว่ามีเลขติ
บ่มีครับ ว่างเปล่าเลย
อืม
ก็เลยคิดว่า เอ้า คันบ่ออก มื้อวานผมฝันเนี่ย ผมเลยซื้อรายวันไว้ มันบ่ออก
อ่า
ผมก็เลยว่าใส่รัฐบาลไทยเลย
อืม
ครับ จะมี สี่ห้า มีสี่ห้ากับสองศูนย์ห้า
สามตัวสองศูนย์ห้าส่วนสองตัวบ้านเลขที่
แม่นครับผมสองศูนย์ห้า
หรือผู้ใดสิเอาสี่ห้าหกเลยก็ได้แต่ว่าแอดการ์นี่ดึงให้กลับมาให้
แม่นครับ
เอฟ ซี แค่สี่ห้า
แม่นครับ
เอาแต่คู่ทั้งหน้า
เอาแต่ทางหน้า
เพราะว่าอยู่หน้าบ้าน
มันมีในบอร์ดอยู่ในแผ่นนี้
หน้าบ้านก็ไปง่ายๆก็คือหน้าบ้านเลขที่เลยล่ะเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าสองศูนย์ห้านี่โอ้งามเพราะว่าจับย่ามใด
แม่น จับขึ้นบาดใดก็
ก็ติดมือติดมือมาตลอด
ติดติดมือขึ้นมา ก็จนว่า เอ้า จับบ่ถูกก็จุดเอาโลดเลยว่าจุดขอพร
ค่ะ
ปกติเราสิจุดเอาเลข บัดนี้จุดขอพรเดะจุด
อื ม
ว่าตั้งใจว่าจะเอา เอาธูป ธูปไปจุดไหว้พระ จุดเก้าดอกกัน มาจุดขอพรเพิ่น แต่จับบาดใดก็ถูกแต่
ค่ะ เลขเสียงไทาย
แม่นครับ ก็เลย เอ้า ห่าเที่ยเพิ่นให้
ก็ ค่ะแอดกาก็เลยเอาเลขเสียงไทายเนี่ยมันจุดขอพรในฝัน
ครับ ครับผม
พอจุดขอพรเพิ่นปุ๊บเพิ่นบ่มีตัวเลขจุดออกมาแล้ว
แม่นครับ จุดแล้วมันบ่
เพราะว่าตัวเลขมันเห็นก่อนที่สิจุด
บ่ออก ครับ
แต่บ่แน่เพิ่นอาจสิอยากให้เนาะ
ขนาดบ่เอาปานใดเพิ่นก็ยัง
เพราะว่า ยัดให้จะ
ให้ติดติดมือขึ้นมาครับ เลยคิดว่า
ก็ถือว่าเป็นสามรอบพุ่นเดะเนาะแม่นบ่ตั้งแต่
แต่แต่มื้อวาน
แอดกาว่า
มื้อวานนี่ไปซื้อมาแล้วก็ฝันว่าได้ไป ผู้ใดพาไป ไปกินนี่ล่ะ บ่รู้ว่าไปกินอิหยัง ไปกินเสร็จแล้วก็ไป ไปไอ้ เอาโรงทานแต่โรงทานน่ะมันเป็นคล้ายคล้ายพวกไอ้
ค่ะ
พวกห้างสรรพสินค้านี่
ค่ะ
เป็น เราอยากได้หยังเราเลือกเอาเลยอยู่ในนั้น อยู่ในห้าง
โอ้ฝันดีตัวนี้
ครับ ใส่ถุงย่าม ถุงย่ามก็เป็นถุงย่ามที่ว่าเพิ่นตัดถุงปุ๋ย ถุงผ้าให้เรา
อ๋อ
เก็บใส่เก็บใส่ โอ้ ของนี่ข้าวปั้น ข้าวปั้นมักจั่งซี้เราก็เก็บใส่
อ๋อ
ของลูกของเมียมักจั่งซี้เราก็เก็บเก็บเอาเก็บเอา
เก็บใส่ในถุง
แม่นครับ เพิ่นว่าอยากได้หยังหยิบได้หมดเลยอยู่ในไอ้ อยู่ในร้านเพิ่นว่า
นี่มันถือระบดแอดกา
ครับก็เลยหยิบใส่ บัดนี้ออกกลับคืนมาว่าสิกลับไปเอาอีกรอบสอง ไปตกบ่อไอ้ขี้งัว
ค่ะ
ครับ มันเป็นหลุมตกลงไปเปียกหมดนำหลัง
อืม
ก็เลยได้ไปล้าง ล้างออกอยู่ อยู่คลองน้ำ
ค่ะ
เคยฝันอยู่ เคยฝันว่าขี้คนอื่นมา มาถูกแล้วก็ล้างออก ถูกเลขอยู่งวดนี้
อ๋อแสดงว่าลัทธิของแอดกาคันฟันแบบนี้สิมีโชค
ครับ แม่น คันแม่นครับ คันล้างออกถูก คัน คันบ่ล้างนี่บ่ถูก
อ๋อ
เสียเป็นเสีย <laughs> ครับ
เนาะ
คันบ่ล้าง
แต่ว่าอันนี้ล่างได้ไปล่าง
แม่นครับผม
แล้วค่อยหูเมีย
ครับ แต่ แต่สิได้ของ เพราะว่าซื้อของแอดใหม่ก็ซื้อไว้นำ
อืม
ของเจ้าของก็ซื้อ จักสิได้ของผู้ใด
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าลงทุนไว้นี่คือทั้งของความฝันของของแอดกาทั้งความฝันของแอดไมค์คนทองนะเนาะ
ครับ แม่น ครับ
แต่แอดกานี่ก็ตามทั้งฝันเจ้าของทั้งฝันของแอดไมค์
แม่นครับผม
แล้วก็ฝันดี หรือว่าเนี่ยอาจจะของผู้หนึงเขาบนอาจผู้หนึงเขาล่างเพราะว่ากลับไปรอบสอง
ครับ ครับผม
รอบแรกได้เต็มถุงเอามาไว้สิกลับไปรอบสองไปไปตก
แม่นครับ ไปตกบ่อไอ้
บ่อ ขี่งัว
ขี้งัวก่อน
แต่ว่าก็ได้ล่าง
ครับ
คันลัทธิของแอดการ์ได้ล่างนี่
ถูกเลข
ถือ
แม่นครับ งวดนั้นก็ถูกคือกัน
คันบ่ได้ล่างเฮ็ดมีเท่าใดก็หมด
มีเท่าใดก็หมด ตื่นเช้าขึ้นมาเสียเงินโลด <chuckles>
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ได้ล่างอยู่เนาะ
แม่นครับ <chuckles>
<laughs> แสดงว่าเนี่ยอาจจะได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับผม
อันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์
บ่ได้เอามา
เนาะ
จด จดเอาใหม่ก็ได้ครับ
อืมเอาเอากล้าเอา
อาให้กาจดทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจดให้
เดี๋ยวเอาประกาศสีอื่นประกาศใหญ่ก็ได้คันมันมันจัง
เดี๋ยวดูตัวเลขแนวทางของแอดก้าเสร็จ
ครับ
เราได้ยินว่าแอดไมค์ฝันแล้วบอกคนทอง
ฝันแล้วครับ เพิ่นว่าแฮ่งเสี่ยงแฮ่งฝันเพิ่นว่า
โอ
บัดนี้ไปซื้อมาเมื่อวานนี่ฝันดีคักเพิ่นว่า
้ ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเบิ่งของแอดกาก่อนเนาะ
เพิ่นว่าคัน คันไปเห็นอีกเพิ่นว่าสิหาเอาอีกอยู่ <chuckles> บ่เคยเห็นซื้อหลายจักเทื่อ
ฝันดีคักแล้วติ
แม่นครับ
อ่ะมีบหลายโตนะคะ ศูนย์สองห้ากับสี่ห้าแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ศูนย์สองห้ากับสี่ห้านะคะ เป็นเลขฝันนะคะของแอดก้านะคะ ถ้าใครเห็นตัวเลขไม่ชัดนะคะ ก็จดเลยนะคะ แอดก้าให้สี่ห้าสามตัวศูนย์สองห้านะคะ
เอาวางไว้ปานใดเพิ่นก็ยัดใส่มือ เอาวางไว้
ครับอืม
ไปจับตัวหนึ่งก็ได้อีกอันหนึ่ง
เอาว่างจังได๋ก็เอามาใส่มือให้ติ
แม่นครับผม
สี่ห้านะคะสองตัว ส่วนสามตัวศูนย์สองห้านะคะ เป็นแนวทางความฝันของแอดก้านะคะ
เท่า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 กับว่าเป็นบนเป็นล่างเลยตัวนี้นี่เนาะ
ครับผม
บนล่างสี่ห้า สี่ห้าบนไอ้สี่ห้าล่าง ศูนย์สองห้า บน อ่ะชัดเจน โอเคครับโอเคครับ
แบ่งปันแนวทางความฝันให้กับเอฟ
ครับขอบคุณขอบคุณ
ซี เนาะ เป็น
ครับ
มากๆครับขอบคุณครับ
แนวทางนะคะขอบคุณมาก ๆ นะคะแอดกา
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ